เอา อย่าดมมาดมอย่างนั้นน่ะ พุ่งปี๊ด
ไม่ทันมาแล้ว จอดใกล้ๆแล้วมันไปไกลแล้ว
อันแรก ไปเถอะ โอ้
เราไม่ช่วยกันแล้ว ห่วงมีไหมล่ะพี่ห่วงไม่มีพี่
มีดิครับ
เหี้ย แม่หนึ่งไม่เห็นตั้งเลยเสียบ ทำงานเลย ผาลาดแม่ทะ
ถ้า13 15ไทย
ไม่ต้องรีให้กันมันกินไม่เท่ากันคนแบ่งคนละขวดเล็กเลยเท่ากัน
เออ ไอ้นี่มันกินแล้วมันอืดอ่ะมันอืด อืดก็เริ่มชืด แม่ทะ เงียบเหงา เอาไปท้าไม่ไปเที่ยวสงกรานต์กันนึงไงล่ะโอ้โหเป็นไงล่ะ สัญญาณมือในเวลากลางวัน แต่ถ้าอนุญาต ขึ้นคือธงเขียวไปด้านหน้าตั้งฉากกับพื้นอยู่นิ่ง
บัวท่อไปครับบัวท่อ
เอาแล้ว13ผ่านครับ ครับแล้วรับทราบ
75เด็กๆ
ลำปางนะ
ลอยในความมืด ไร้คนสิ้นหน ทาง ทุกอย่าง มียวบมียวบ ว้าว สวยงาม
น่าจะหนักเลยน้ำขังเยอะเลย
อืม ชุ่มฉ่ำเลย
คนตื่น
สักแตกใบแล้วว่านะ โอ้ดูดิ นี่ต้นไม้หัก
นั่นนี่ครับ
ต้นไม้หักเลยเนี่ย
ทางแยก
แยกครับ สวัสดีลำปางโอ้โหน้ำเติงเลยวะขวามือนี่น้ำเต็มเลยนี่ มันไหลด้วยอ่ะมันเพิ่งตกหรือไงยังไงเนี่ย โอ้โหบักบักบักมาเลยอ่ะเอามันตกที่ไหนอ่ะ ไม่มีคำอธิบาย เธอได้รู้ ไหมว่า นกตื่นมาซื้อข้าวเลยนก
เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสาร โปรดระวังและเลื่อนขอบของราคาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
นายมีค่าครับ ของท่านครับ เฮ้ยไม่มอบตีเลย
อีห่า
ติดเดิมไหม นี่นะ
มาใกล้แล้วเปิดโลนะ เปิด
ไม่ดีตรงนี้เลยนะที่เออ มอบเลยนะ ได้อันนี้ก็ให้ละ
สถานีให้ด้วย ผม เราก็คือค่อยๆเคลื่อนมา
แต่ละวันมันก็ต้องถ่ายกันมาเราไม่เห็นหรอกมันไกลอ่ะ
เออ แต่ไอ้เสานี่มันยังไม่
จาก13
โอ้โหมีเบอร์โทรไหมเนี่ย
ลงเหตุลำใหญ่ โอ้นี่รุนแรงมากเมื่อคืนไฟดับ บอกร่วงเต็มเลย
ก็ยังเดิน ก็ยังจะข้ามนะนั่นๆจะล้มเลย
นั่นจะรีบไปไหนของห
เอ๊ะ
มาไอ้ลิง
จะอี้จะอันจะอี้จะอันอย่าง อู้โบจาง โอ้ยคึกคืนน่ะ รถลาเต็มหมดเลยตลาดคึกคัก ปลายล้มเลยอ่ะ
งาน
นี่มีอะไรน่ะ
มีแล้วก็
โอ
ลอยกระทงเหรอ้
สงกรานต์สงกรานต์ สงกรานต์นี่ลำปางเนี่ยสงกรานต์เนี่ยเขาก็ไปเล่นอะไรกันไง เล่นริมลงริมน้ำโอ้โห จ่ายเลยโต๊ะเตอะ ฮัลโหล Good morning ห้างชัดชัดชัด
ปบห้างฉัตรปางม่วง
ม่วง1346แค่ดีครับ
ฟึบ ทางเนี่ยทางขึ้นอยู่นี่
วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุปางม่วง
ปางม่วงแม่ตาน้อยหลีกขบวน102
แม่ตานน้อย1352แท้จริงครับ
เอ้าโหขยันกันทั้งนั้นเต็มเลยนะวันนี้เจอหลายคนเลย อ๋อขบวนห้ามา
แกบอก3 วันมาที ทราบทางหลีกครับ เอาทางหลีก
ครับ
ได้ไปบอก
อ่ะคุณไหม
ไปพี่ไปยาวไป
นี่เหรอ
ยาวไป เราหยุดได้ครับ
โอเค ดังอะไรขนาดนั้น
ปางม่วง13ถึงแล้วครับ